นั่งสิไห้หมอแคนแต่งแฟนไปลงสวรรค์
เอายาวลูกเอายาว
ยาวมาดิ
เอาตันตันเอาไม้มาได้ตันเออเอาอัน
ค่ะอาจารย์
โอ้อาจารย์ให้ตันตัน
เอาแค้นมาได้ตัน
เออตันตันไอ้แค่นี้
มา ให้เอาลูกเอาต่อต่อ
ฝากลูกฝากร้านชาว
แห่พระ
ต่อมาดิ ตอกต่อแล้ว
ตันตันเอาแค้นมาตันเอาแค้นมา
ไอ้การน้ำแข็ง
มาเร็วๆโอ้ยเนาะเอาต่อต่อต่อเร็ว พอผู้ใหญ่แล้วกำลังมวนพอผู้ใหญ่กำลังมวนเอาลูกเจ้า
เมื่อคืนบ่ได้ฟัง
ได้ได้ได้เอาเลย
เต้ยเดียนหาเลยไหมลูก
จาก
เนี่ยไปแม่จะป้อนใจ
อย่าอย่ามาไว้ใกล้ดิฉันเอาเบิร์ดได้ดิ
เออ
ถือขาก่อนสั่น
มีดบอกมีดบอก
ไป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  เดี๋ยวมือแค้นเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวแค้นครับเอาเจ้าเลย
มึงเคสไปเอาเคสก่อน
ถ่ายด้วยค่ะด้วยถ่ายด้วยหมอแคน
แค่ก่อน
อ่า
ยักษ์แคน
เออ
เออ
ถ่าย
ครับ
เอาถือว่าเป็นกำไรเนี่ยถือว่าเป็นกำไรนี่บ่เคยมีเลยเนี่ยเอาเออ
จับมือ
เสาลำถึงห้านแล้วล่ะมื้ออื่น
พอผู้ใหญ่เราสุดยอดเลยแล้วว่าเราเปิดงานแล้วเราลงมาเรามา
เรา
เอาจังซี่
นอนเลยแล้วว่าเอาล่ำล่ำ
ผู้ใหญ่บ้านมีรถหลายคันอยู่ไปไปลงทุนน้ำกัน
นี่ มา
เอ อ ตั้งมาแล้วกันทำไมบอก แต่หัวลำใหม่
ตั้งหมอลำอยู่คณะหนึ่งนะ
เอาไปล่ำไม่เต็ม
สาวหน่อยมือแรกสินั่งไปบัตร
เออ
มา เอาเลยลูกลำเลยลำเลยให้เพื่อนฟังมวนมวน
คือไฟเลย
อ่า
ไปด้วยแม่พ่อกันด้วย
รอแป๊บแม่รอแป๊บแปวแค้นอยู่แปวแค้นอยู่
เอาพ่อพ่อให้ลูกสาวเต้ยให้ฟังพ่อ
บอก
บอกคณะคณะพอได้นางเอกหรือว่าที่เป็นนางเอกนี่นี่
เออ ให้ ให้ลูกสาวเต้ยให้ฟังพ่อป่ะนี่
มาแล้ว มาอย่างไรมาฟอนน้ำหมอลำก่อนไหมเป็นยังกูฟอนเมื่อคืนนี่แหละ
เออ มวนมวน
เดี๋ยวไปเอาแคนมาก่อน
เอาอีหล่าเต้ยเต้ยเต้ยให้เราฟังก่อนพ่อพ่อ
อ่ะ พี่น้องเอาเงินไปค่ะหมอลำไปเด้อผู้ละสิบบาทยี่สิบบาทผู้ละร้อยสอง
เออ
โอ้ตัวห่อน
ร้อย
อย่าเฝ้ากลับแม่อย่าเฝ้ากลับฟังหมอลำซะก่อน
เอาวางไหน
มันห่อนไปมา
เอาวางพี่บอกเอามามา
ห่อน
ไปไปลูกไปไป ลำไปฟังมวนมา
มา ใกล้ๆแล้วนี่เลยมา
เอาตั้งแต่กันหอเอา
หูดซิปลูกหูดซิปหูดซิป
ไปไปไปมาลำนี่
หมดไปกันนั่งก่อนมีน้ำอยู่นี่ละไปถึงแล้วเลยมาถึงแล้วจ่ายมาสามคืนเลย
หูดซิป
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟไส้บ่พ่อไฟไส้บ่ เอาไฟไส้บ่ นี่ไฟไส้นี่เสียแดงมามามา
ใส่
พวกมาเลย
โชคโชคโชค โชคมา
มาไฟไส้มาเร็ว
อ่ะพี่น้อง
ไฟไส้มามา
มาเบิ่งหมอลำอีกรอบหนึ่งเด้อหมอลำ
โอ้ยขยับมาเด็กๆด้วยค่ะ พี่น้อง
เออ
ไปไปพ่อผู้ชายนี่
เนี่ยใส่หมอลำเขาจะใส่
เฮ้ยลูกสาว
หมอลำเป็นโทรศัพท์
มาผู้ชายมาผู้ชายมาโชคมา
หมอลำมาสิลูกเป็นลูกไผ่ใส่ลูกไส้
เออแคนมาแล้วแคนมาแล้ว
เออ
เราเปิดงาน
อาลำล่าลำล่ามาแล้วแคนมาแล้ว
เลยพอผู้ใหญ่เนี่ยเราเลยอยากฟังเราฟัง
ลูกพ่อมัน
เนี่ยเรา
จะต้องเมื่อนายเด้อขอให้
<laughs>
น่าแม่เตยล่า
มามาเชิญเชิญหมอลำ
แม่จัดให้นะจัดให้จัดให้แต่คำขอ
ไปไม่ได้ มีคนละชุดเลยนะ
หมอแค้นมาแล้วหมอแค้นมาแล้ว
มาบ้านนี่มันจะชื่นใจไปเลย เนี่ย
เอาแม่เอาเตรียมเลยแม่จุ๊บพุทธเจ้าพุทธเจ้าบาทเนี่ยเอา
เอาเงินใส่ถุงไม่ได้หมอลำลำซื้อบ่ได้เลย ต้องเข้าใจเลย
เออ
สงกรานต์มันมีค่าค่าย
วัน
ขาไข่แค้นแม่ขาไข่แค้น
ข้างไปตัว เอา
เออ
เอาเป่าลูกเป่าเป็นยี่ว่า
เอาเป็นบ่เนี่ย
เป่าเป็นบ่ละพ่อเอาลองเบิ่งก่อนน่ะ
สิได้ว่าเวทีของมือนั้น
โอ้ได้บ่นอกบานนี้
เคยแต่งานไฟแสงสี
เออ
บาดสิเทพังลงเพิ่นสิคนเมื่อบาน นักแสดงทั้งหานตาหวานก็ห่านเปื่อย แสงแก้วเวลาละบ่แห้ง
สรุปไปสิรับเป็นแค่ลูก
เดี๋ยวไก่สีแดงเหลือตั้งแต่เด้อตัวผมโอ้ยเอาผู้สาว
เอามาจวดจานลูก
มา มาลำมัน
นี่ไม่อีกสองตัว
นี่
ว่าอาจารย์เคย หลายไม่แต่โอ้
ไม่ใช่แค่
โอ้ไม่ใช่แค้น
โอ้มวนครับพี่น้อง
เออเอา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 พี่น้องฟอด
นี่อ่ะ
ลำล่าลำล่าเลยแต่เมียพยาบาลบนจากไหนก็ฟอดเลย เขากองไม่กินจะมา
จัดให้ตามข้าวของมาไว้พี่น้องที่มวน เออ
เอาเอาแม่เอาแล้วแม่
บ่นี่ถ่ายคลิปบ่นี่
ยูทูบ ทั้งหมดเลยแม่
มาเด้อ ยูทูบมาเด้อมาทางผีเด้อ
ยูทูบ ทั้งหมดเลย
มามานี่นี่ไปลงยูทูบ
หมอลำเขาไปหมอลำเขาบอกว่า
อย่าทาทางแม่เด้อ อย่าทาทาง ไอ้เด้อ แล้วมาจากถึงแก้วทางลูกที่ทานพระ สี อีนางมีความสุขอยู่สบายบ่มี ห่วง และนอน เลี้ยงคุณว่าหวนโยทางเป็น หัวคอย และยืนอยู่ฟังบ่หน่อยไว้ตามมองเหลียวเบิ่ง ลาเฝ้า ลงสู่พื้น ไม่เฮือนแก้วแม่ บ่นาน แม่ บ่นาน และนายพักเจ้าพ่อหยิบตัวหัวขึ้นมา อ่าน ว่าว่าสามีเขียนจากบ้านเลขที่ยี่สิบสี่ตำบลจากประคำเอ่ย ทางอำเภอสมัครใจซอยถนอมเอาน้อง คำที่สองสุนทรกระมวลลงคงเข้าใจ วันที่มีหักน้องของเขาตัวสิรัง ที่หลังใจไว้ขอไปขายขอบคุณ แสนที่คุณการลำสนามหลวงเมืองไทย วัน เอาทองมาแจก
เอา
โอ้
เอ้ย
ถ้าเอาบอกไว้
ไม่ของดีมาให้ตัวนี้
ทำกันพอถึงทอง เน่าอยู่ห้องเมืองใหญ่ มีผีดา
พ่อโอ้ย
โตทางใด ได้ข่าวมา
น้องแบมพี่น้องละม้วนมวน
ได้ข่าวมา
แจกมาแล้วเหรอพี่น้อง
แน่เด้อ น้อง
สวดสวดพี่น้อง
เต้ยมาเต้ยลูก
เอามาเราไฟไส้ขึ้นมาเอา
เออ เออ เออ
เพื่อแม่ฟ้อนแม่ฟ้อน
ก่อนแม่ก่อนมาเลย
ฉีกฉีก
คำแล้วนกกาบินกับรางพี่ยาเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเที่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่เลี้ยวบางโธ่เอ๋ยน้องไฟจะมากองลางพี่คอยก้มหน้าก้มตาจ้องทางตะวันลับลงปลายยังพี่ยืนครอบครวญคนเดียว เลี้ยวหาน้องแต่ตาแม่มองแนมเจ้าตามไปราเสือแสวเสียงแอวดังทนยืนอยู่ต้นใต้หงจำป่าเงาอุราคือน้ำเป็นแสง
ไอ้แม่
อ่า
ผมแปม
บ่ไหวแล้วหมอแค้นหมอแค้นมันมีตีบแต่เล่นเบาบ่ไหวแล้วไปที่นี่หมอแค้นมันมีตีบ
ชื่อบอมบอม ได้ไหม ชื่อบอมหรือชื่อแบมอะ
ฮะ
บอม
แบม
แบมแบมชื่อแบม
เป็นฟ้าแฝดด้วยแม่อีกผู้หนึ่งกับละมวนนึกอ่ะเหมือนกินเขาอยู่
ฝาแฝด ฝาแฝด
เป็นฟ้าแฝดเด็กกับคนคนศรีสะเกษได้แม่ เพื่อเมือง
อันนี้ศรีสะเกษนี่ก็ศรีสะเกษ
โอ้ย
บอจำปาสีตนลูกภาษี
มีใจเมื่อคืน
ฮะ
คนเพิ่นถือกัน
คนเป่านี่ก็ศรีสะเกษ
เบื่อลูกเพิ่นน่ะนะ
โอ้โหเลย
เออคนละคนบอก
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านมานอนรับเป็น จำปาบ่ทันหูว่าต้นไหนเป็นต้นไหนอยู่
ได้ยินบ่ล่ะ
ก็ว่าสาวหน่อยเนาะ
อันผู้ พ่อผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นบ่ฮู้จักหมอลำเพิ่นกำลังบ่ฮู้จักสาวน้อยเนี่ย
เราบ่เคยเบิ่งหมอลำจ้าเทื่อนี่เทื่อ
มื้อแรกเพิ่นยังสินำไปอีก
เทื่อแรกเราไปเบิ่งสำนัก
แล้วบ่ได้เบิ่งซ้ำไปละก็ได้เล่าไปเล่าฟังสดๆได้